สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแต่ในวันนี้ยังไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมไม่ต้องเสียดายไปเนาะตัวละครที่กลับมาให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นสายล้มอันดับหนึ่งของ tier หนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งน้องคนนั้นก็คือ แม่ชีอภัยมณีคนนี้นี่เองโอ๊ยเดี๋ยวมีเนี่ยเห็นไหม กับพระกับเจ้าเราก็ไม่เว้นนะครับผมโดนลงโทษเสียงหายเลยอ่ะพระอภัยมณีของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นพระอภัยมณีจริงหรือเปล่าที่เป็นตัวละครอันดับหนึ่งใน tier หนึ่งก็ดูนี่ครับผมอัตราการชนะอันดับหนึ่งเป็นไงโอ้โห ต้องหาแล้วไหมหนึ่งโอเคต้องหาแล้วนะครับผมมาพร้อมกับ costume หมายเลข2นะครับผมซึ่งความสามารถของ costume นี้เราก็ต้องไปดูกันในสมุดอัญมณี costume นะครับเพราะว่าลุงก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ชุดแต่งกายนะครับผมอัญมณีคอส ไหนบอกว่าใหม่ใหม่จริงปะ ล่าสุดไม่เห็นใหม่เลยอย่าบอกนะแบบใหม่แบบเก่า อ๋อ อัญมณีป้องกันการขโมยมาโบก็แบบเก่าดิมันก็ไม่ได้ใหม่นี่ เอ้าหลอกฉันทำไมอ่ะหรือว่าอันเก่ามันเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกไปยังพื้นที่ของฉัน แค่ผนึกเคลื่อนย้ายเฉยๆเหรออันเก่าอันใหม่ก็คือป้องกันการขโมย marble เพราะว่าก็เหมือนโดนบ่นๆมานะครับผมว่าทำไมน้องคนนี้ไม่มีการขโมย marble ทั้งๆที่เป็นตัวละครอันดับหนึ่ง มันก็เลยโดนล้มง่ายหน่อยแต่ตอนนี้มีแล้วนะครับผมเพียงแค่เรานั้นจะต้องหาพระอภัยมณีนะครับผมมาก่อนโดยที่สะสมนะครับผมครุยเอสคุยวิญญาณนะครับผม1อันแล้วก็วัตถุดิบแลกเปลี่ยนพระอภัยมณีอีก5อันนะครับผมคุยสามารถหาได้จากสะสมคุยธรรมดาเนาะ A บวกทั้งหมด5อันนะครับผมส่วนวัตถุดิบแลกเปลี่ยนพระอภัยมณีต้องหาเงานะครับผมหมายเลข1ถึง4นะครับผมอย่างละ2ใบเท่าๆกัน A อันใดอันหนึ่งก็จะหายากรู้คิดว่าน่าจะเป็น A4 ไม่ใช่สิ A2 นะครับผมน่าจะหายากส่วน A บวก1ก็ยากแต่ไม่ยากเท่าครุยธรรมดาแน่นอนนะครับผมวิธีการหานั้นเราสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้อง สุ่มนะครับผมแพ็คซูเปอร์ซึ่งแพ็คซูเปอร์ของน้องก็จะมีตัวน้องอยู่ในนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครโชคดีก็รับไปเลยตัวน้องแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเติมไปตำนานนะครับผมก็เติมในราคา เหมือนเดิมนะครับผมร้านค้าแพ็กเกจ300 บาท ส่วนจี้ก็ประมาณ800 700นะครับผม ไม่ใช่จี้สิอัญมณี เฮ้ยกลับมาอีกครั้งแล้วว่านี่คือการกลับมาครั้งที่2ของพระอภัยมณีนะถ้าเกิดว่าใครพลาดตอนนี้ไปนะครับผมก็รอตัวละครประจำเดือนตัวใหม่ได้เลย ซึ่งตัวละครประจำเดือนตัวใหม่อ่ะก็จะเป็น ตัวที่กระโดดแป๊บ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 ไปมาไปมานะครับผม แซนดี้เหรอ แซนดี้มันต้องตกเมืองของเราโจมตีใน turn ของเราอ่ะแซนดี้อ่ะแต่น้องคนเนี้ยดีหน่อยที่เขาวาง วิญญาณน้ำ แล้วศัตรูอ่ะมาเดินตกแล้วก็โจมตีได้มันแตกต่างกันแค่นี้แหละ การโจมตีก็เหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอก blah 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 ดึงไปยัง landmark ที่แพงที่สุด ขึ้นอยู่กับวิธีการหาดีกว่าวิธีการหาเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยปิด 80,000 อันนี้ก็น่าจะปิด 80,000 เหมือนกัน ซึ่งลุงมีเพชรแสนเดียวทำไมเพชรเซิร์ฟนี้มันหายากจังเลยครับผมช่วยลุงด้วยสำหรับเซิร์ฟนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยอยู่ที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม ประครับจุ๊จุ๊